เอานิ้วลงถ้าคุณเคยทำแบบนี้ในวันปิดเทอมก่อนอื่นชูมือขึ้นมา ห้า นิ้ว กดปุ่มไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ่นด้วยนะคะ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยนอนตื่นสายในวันปิดเทอม บอกเลยนะว่าพี่นุ่นเนี่ยตื่นสายประจำเลยค่ะ ไม่ว่าจะปิดเทอมหรือว่าเปิดเทอม <laughs> เอานิ้วลงถ้าคุณเคยช่วยแม่ทำงานในวันปิดเทอม โอ้โห แม้ว่าเราจะปิดเทอมแล้วก็สามารถช่วยแม่ได้นะคะ แปลว่าคนนั้นเนี่ยเป็นเด็กที่เก่งมากๆเลยเนาะ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยไปเที่ยวในวันปิดเทอม ปิดเทอมทั้งทีก็ต้องไปเที่ยวสิ เราโอกาสนี้มาทั้งปีแล้วเนาะว่าไหม เอานิ้วลงถ้าคุณเคยไปหาเพื่อนในวันปิดเทอม แม้ว่าจะปิดเทอมแล้วแต่ก็ยังอยากเล่นกับเพื่อนอยู่ ก็เลยบอกแม่ว่าไปหาเพื่อนหน่อยอยากไปเจอเพื่อน เอานิ้วลงถ้าคุณเคยอ่านหนังสือในวันปิดเทอม โอ้โห ข้อนี้ถ้าใครทำบอกเลยว่าคนนั้นเนี่ยเป็นเด็กที่ฉลาดแล้วก็ขยันมากๆเลย ว่าแต่พี่นุ่นเคยทำบ้างไหมเนี่ย เท่าที่จำได้ก็ไม่เคยนะ เหลือกี่นิ้วกันบ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยได้ไหมคะ แล้วทุกคนปิดเทอมกันหรือยังคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ